สถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำกทมอยู่ 20 แห่งนะ 21 แห่ง21 แห่ง 20 เขต 21 แห่งนะก็กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับแล้วเราก็ มีประชาชนที่มาใช้บริการเราเนี่ยก็อยู่ในหลักแสนคน 700,000 นะ 700,000 ต่อปีประมาณ 700,000 คนต่อปีอย่างปี 2566 เนี่ยก็ถึง 7 เดือนก็มียอดประมาณ 400,000 คนนะครับรายได้ ประมาณปีหนึ่งเนี่ยก็ 6,000 ล้านยอดจำนำก็ปีละประมาณ 6,000 ล้านปัจจุบันก็ผลประกอบการก็พอไปได้นะแล้วก็ให้นโยบายหลักๆเรื่องสถานอนุบาล2อย่างคือว่าต้องขยายการเข้าถึงของประชาชนให้ง่ายขึ้นถูกไหมเพราะว่าประชาชนเนี่ยบางทีก็เดินทางมาที่สถานอนุบาลลำบากถ้าเราสามารถตั้งสถานอนุบาลที่ใกล้ชุมชนแล้วก็มีความสะดวกขยายจำนวนสาขาขึ้นเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ดีแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลเพราะว่าบางคนเอาของมาจำนำเนี่ย เสียค่าเดินทางแล้วก็ทำให้รายได้ก็ที่จะได้ก็ยิ่งน้อยลงอีกนะแล้วก็อาจจะสะดวกกับประชาชนในการมาไถ่ ต่างๆนะครับอันที่สองคือว่า อย่าไปคิดถึงกำไรเพราะว่าหัวใจของสถานุบาลคือการเอา เป็นตัวช่วยเหลือประชาชนที่มีความยากลำบากเพราะนั้นเราคิดภาษีภาษีคิดดอกเบี้ยแพงประชาชนก็เป็นภาระต้องมาจ่ายดอกเบี้ยตอนมาไถ่คืออะไรเงี้ยมันก็ให้นโยบายอันที่สองคือว่า พยายามเป็นตัวที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงไม่ต้องคิดถึงผลกำไรแต่คิดถึงว่าจะเอา ไอ้หน่วยงานเนี้ยไปช่วยประชาชนอย่างไรก็เป็นตัวนโยบายที่ให้ไปแต่ในการเราเองก็ยังมีเงินที่เป็นเงินสะสมเงินสดเหลืออยู่ก็ให้บริหารเงินสดให้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดดอกผลแล้วก็อย่างน้อยก็เป็นผลประโยชน์กลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครนะครับส่วนเรื่องของตลาดเนี่ยสมมติตลาดกรุงเทพมหานครก็เป็นหน่วยงานที่ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาพอสมควรนะปัจจุบันเรามีตลาดทั้งหมดอยู่ 12 แห่ง ตลาดหลักๆเนี่ยก็จะมีตลาดนัดจตุจักรนะซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราเช่าต่อจากการรถไฟมาอีกทีหนึ่งตั้งแต่ปี 2561 61 ใช่ไหมเช่าเป็นเวลากี่ปี 10 ปีนะแล้วก็ตลาดอันที่สองที่ตลาดใหญ่ที่ตลาดที่มีนบุรี เราเรียกว่าเป็นตลาดจตุจักร2แล้วที่เหลือก็จะเป็นตลาด สนามหลวง2นะก็อยู่ฝั่งธนแล้วก็จะเป็นตลาดชุมชนอีก9แห่งตลาดชุมชนก็จะมีหลายแห่งขนาดเล็กขนาดใหญ่กระจายไปทั่วนะที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า สิ่งที่เน้นย้ำเป็นนโยบายเลยว่าคือตัวตลาดเนี่ยต้องเน้นเรื่องคุณ ไอ้สุขลักษณะเพราะฉะนั้นตลาดทุกแห่งในกทมเนี่ยซึ่งบางแห่งอาจจะยังไม่มีข้อบกพร่องอยู่ทั้งในแง่เรื่องระบบบำบัดน้ำเสียเรื่องความสะอาดต่างๆเนี่ยก็เป็นนโยบายต้องรีบดำเนินการ อย่างเร่งด่วนเลยในการปรับถ้าไม่มีบ่อบำบัดน้ำเสียตามกฎหมายต้องทำเพราะเราเป็นผู้รักษากฎหมายนะก็เน้นย้ำเรื่องนี้ที่สองคือเรื่องการจัดระเบียบต่างๆแต่ว่าความรกรุงรังการทางเดินของตลาดความสะอาดพื้นลื่นการตั้งแผงซึ่งมาลุกล้ำพื้นที่ส่วนกลางเราต้องทำเป็นตลาดต้นอย่างต้นแบบไม่ได้นะโดยเฉพาะตลาดที่เป็นตลาดสดเช่นตลาดบางกะปิที่เป็นของกรุงเทพมหานครอันหนึ่งนะก็เน้นเรื่องระเบียบส่วนตลาดที่เราคิดว่าต้องดำเนินการ อย่างเข้มข้นต่อไปคือตลาดนัดจตุจักรซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเป็นตลาดนัดที่เราเช่าจากการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งก็มีภาระหนี้ซึ่งตั้งแต่เช่ามาตั้งแต่เรารับบริหารเนี่ยเลยไม่จ่ายค่าเช่ากับการรถไฟเลยยังไม่ได้มีสัญญาต่อกันด้วยซ้ำเลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเร่งรัดในการเข้าไปดำเนินการทำสัญญาให้เรียบร้อยเพื่อได้เร่งดำเนินการจ่ายหนี้ต่างๆให้เหมาะสมก็ต้องนี้ต้องไปเร่งรัดให้มีการดำเนินการส่วนตลาดอันนึงคือตลาดบางแคภิรมย์ซึ่งเราเช่าที่จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ใช่ไหมแล้วก็ทำเป็นตลาดเพื่อจะย้าย ตอนแรกที่ตั้งเป้าหมายที่จะเอาพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดบางแค ย้ายไปอยู่บางแคภิรมย์แต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีผู้ไปใช้น้อย แล้วก็เดินทางไม่สะดวกแล้วก็มีการภาระที่ต้อง ใช้จ่ายแต่ละปีก็คือ3 ล้าน เดือนละ300,000แต่ค่าใช้จ่ายแต่ละปีก็เป็นหลายล้านก็ยังขาดทุนอยู่นั่นแต่ว่าสองตลาดนี้คือสิ่งที่ต้องรีบไปเน้นย้ำแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยก็คือต้องเอาตลาดกทมเป็นตัวที่ช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้ประชาชนแล้วก็ตลาดเองคงต้องพยายามบริหารในเชิงรุกให้คล้ายๆเป็นเอกชนโดยเน้นเรื่องคุณภาพความสะอาดแล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดนะครับมันก็เป็นสองหน่วยงานที่คล้ายๆเป็นหน่วยงานเชิงพาณิชย์ที่เรามาเยี่ยมในวันนี้ครับ มีอีกตัวนึงก็หน่วยงานที่เรามี3หน่วยงานนะคือสำนักงานตลาดสำนักงานสถานธนานุบาลแล้วก็มีสำนักงานพัฒนาที่อยู่อาศัยซึ่งนี้เดี๋ยวคงต้องไปชุมไปคุยอีกทีนึงเรื่องกับที่อยู่อาศัยของชุมชนคนเมืองและที่อยู่อาศัยของข้าราชการเรามีหน่วยงานอันนี้3หน่วยงานวันนี้ที่มาคือสองหน่วยงานครับ
อาจารย์ถามเรื่องในตลาดนัดจตุจักรอะค่ะ ที่ผ่านมาบรรดาพ่อค้าแม่ค้า เราจะทราบว่าเขามีสองกลุ่ม แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถ วันนี้เราได้มีการพูดคุยหารือกันไหมคะว่าเราจะมีข้อสรุปยังไงบ้างอะค่ะ
คือเรื่องที่จอดรถเนี่ยหมายว่าถ้าไปตลาดนัดจตุจักรปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเหมือนถนนเมนถนนหนึ่งซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ในช่วงเวลาบ่ายเนี่ยเราไม่ให้จอดแต่ช่วงเช้าเรายังให้จอดได้นะจอดถึงกี่โมงนะ
ถึงเที่ยง
ทำไม
6 โมงเช้าถึงเที่ยงไหมคะที่ให้เอาของลงอะค่ะ
ที่เอาของลงอ่ะ ตรงเช้าถึงเที่ยงให้จอดได้จากนั้นเนี่ยไม่ให้จอดซึ่งทำให้คนสามารถเดินโฟลได้นี่ก็จะมีปัญหากับพ่อค้าแม่ค้าด้านในที่อยากให้มีการจอดอย่างน้อยให้คนเดินเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยซึ่งนี้เข้าใจว่าทางกรรมการได้มีการพิจารณาแล้วสรุปว่าไงนะท่านผู้จัดการ
ก็ นะฮะคือยังให้ จอดช่วงเช้านะฮะช่วง6 โมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะแล้วจากนั้นก็คือ6 โมงเย็นก็เอารถเข้ามาได้ครับผม
คือ6 โมงเย็นเขาลงมาได้แต่ว่าช่วงเที่ยงถึง6 โมงเย็นห้ามเอารถเข้ามาเข้าใจว่านี่เป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการตลาดนะซึ่งเขามีการทำแบบสอบถามต่างๆประชาชนเนี่ยอยากจะได้การเข้าทางเดินที่กว้างในการเราก็ให้นโยบายว่ายังไงก็ต้องดูแลผู้ค้าด้านในคือว่าทางเดินที่จาก ถนนด้านนอกที่ไปด้านในต้องทำให้เดินสะดวกเพื่อให้คนเนี่ยเดินทุกที่อย่างเท่าเทียมกัน รวมถึงถ้าเป็นไปได้ให้ขยายถนนด้วยนะว่าให้มันถนนมันสามารถเดินเข้าไปด้านในได้มากขึ้นอันนี้คงไปอยู่ในแผนที่จะจัดการท่านที่ปรึกษามี พูดอะไรไหม
จริงๆตลาด ทางบอร์ดตลาดเนี่ยได้หาแนวทางได้หลายทางนะครับความจริงที่จอดรถเนี่ยซึ่งความจริงเป็นปัญหาอยู่เนี่ยถ้าเราดูรอบอาคารแถวนั้นเนี่ยทุกอันเนี่ยรวมเนี่ยประมาณ 5,000 คัน ซึ่งสำนักงานตลาดเนี่ยได้ไปติดต่อประสานงานก็หมายความว่าผู้ค้าเนี่ยสามารถไปจอดรถในราคาที่เราตกลงให้เพื่อจะให้รถลูกค้าผู้ค้าเนี่ยกระจายออกไปอันที่สองเนี่ยพยายามเปิดทางจากรถไฟฟ้าเข้ามาให้มันเดินเข้าง่ายตอนนี้เราเปิดเมื่อก่อนปิดสวนอยู่ตอนนี้เราให้เปิดเข้าตอนวันเสาร์อาทิตย์เพื่อใช้เดินเข้าสะดวก อันที่สามเนี่ยทางเข้าอย่างที่ท่านผู้ว่าว่าเนี่ยคือทางเข้าที่เข้าไปศูนย์กลางที่ขายของไม่ได้เนี่ยตอนนี้เปิดทางออกหมดเมื่อก่อนจะมีร้านค้าเนี่ย2.50 เมตรเนี่ยเขาจะตั้ง50-50 มันก็เหลือทางแคบน้อยตอนนี้เปิดทางโล่งหมด12เส้นทางเข้าต่อมาข้างในเนี่ยเปิดโล่งตรงหอนาฬิกาเนี่ยเปิดโล่งทั้งสองข้างเพื่อจะให้เต็นท์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเอาออกเพื่อจะจัด activity ได้ต่อจากนี้ไปเนี่ยทำแผนระยะยาวถ้าตกลงกับรถไฟได้เราจะทำตรงประตูทางเข้าทางกำแพงเพชรเนี่ยเป็นที่จอดรถทัวร์แล้วก็สามารถจะจอดรถ ขนส่งไอ้รถแท็กซี่รถส่งได้เพื่อจะให้เป็นจุดทางเข้า ทางจอดมอเตอร์ไซค์เราก็จะย้ายออกไปส่วนร้านที่เป็นร้านกาแฟตอนนี้เปิดโล่งให้หมดเลยเพื่อจะให้เป็นจุดเข้าให้ได้นะครับส่วนทางรอบนอกเนี่ยจะจัดระเบียบใหม่หมดถ้าจัดหมดเนี่ยภายในก็เหลือ infrastructure ไม่ว่าห้องน้ำไม่ว่าระบบ CCTV ระบบไฟฟ้าถ้าตกลงกับรถไฟเมื่อไหร่ปั๊บเดินหน้าได้หมดเลยอันนี้คือแผนจตุจักรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับผมประมาณนี้นะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ที่ไหน
ค่ะ
โอเคครับเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กับการ ผู้ว่ากทมสัญจร
ก็
แค่นี้นะครับยังไง
ได้ที่ไหนอ่ะ
ถ้าเรามีอะไร